ประโยค สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยคกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ประโยค คือคำหรือกลุ่มคำที่นำมาเรียงกันสื่อความได้ โดยทั่วไป ประโยคประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วน คือส่วนที่เป็นภาคประธานกับส่วนที่เป็นภาคแสดง ภาคประธานคือส่วนสำคัญของข้อความ เพื่อบอกให้รู้ว่าใคร หรือสิ่งใด มักเป็นคำนามหรือสรรพนาม แบ่งออกเป็นสองส่วน คือบทประธานและบทขยายประธาน ภาคแสดง คือส่วนที่แสดงอาการของภาคประธานให้ได้ความหมายครบถ้วน ว่าแสดงอาการอย่างไร แบ่งออกเป็นสี่ส่วน คือบทกริยา บทขยายกริยา บทกรรม และบทขยายกรรม ประโยคแต่ละประโยคจะต้องมีบทประธาน บทกริยา หรือบทประธาน บทกริยา และบทกรรม ส่วนบทขยายนั้นจะมีหรือไม่มีก็ได้ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างรูปแบบของประโยคกันนะคะ เริ่มจากประโยคสามัญประกอบด้วย ภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานอาจเป็นคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ เช่น พ่อหัวเราะ ภาคประธานที่เป็นคำนาม คือคำว่าพ่อ ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าหัวเราะ กล้าววิ่ง ภาคประธานที่เป็นคำนาม คือคำว่ากล้าว ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าวิ่ง เขาดีใจ ภาคประธานที่เป็นคำสรรพนาม คือคำว่าเขา ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าดีใจ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคสามัญที่ภาคแสดงมีคำนาม หรือคำสรรพนาม ตามหลังคำกริยาบางคำ พ่ออ่านหนังสือ ภาคประธานที่เป็นคำนาม คือคำว่าพ่อ ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าอ่าน ภาคแสดงที่เป็นคำนาม คือคำว่าหนังสือ แม่ดูฉัน ภาคประธานที่เป็นคำนาม คือคำว่าแม่ ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าดู ภาคแสดงที่เป็นคำสรรพนาม คือคำว่าฉัน เขาเล่นลูกข่าง ภาคประธานที่เป็นคำสรรพนาม คือคำว่าเขา ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าเล่น ภาคแสดงที่เป็นคำนาม คือคำว่าลูกข่าง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคสามัญที่มีโครงสร้างที่ซับซ้อน คือมีส่วนขยายคำนาม หรือคำสรรพนาม และส่วนขยายคำกริยาเพิ่มเข้ามาอีก เช่น พ่อของฉันหัวเราะเสียงดัง ภาคประธานที่เป็นคำนาม คือคำว่าพ่อ มีส่วนขยาย คือของฉัน ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าหัวเราะ ส่วนขยาย คือคำว่าเสียงดัง นกสีเหลืองบินเร็ว ภาคประธานที่เป็นคำนาม คือคำว่านก มีส่วนขยาย คือสีเหลือง ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าบิน ส่วนขยาย คือคำว่าเร็ว เธอคนนั้นตกใจมาก ภาคประธานที่เป็นคำสรรพนาม คือคำว่าเธอ มีส่วนขยาย คือคนนั้น ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าตกใจ ส่วนขยาย คือคำว่ามาก ประโยคสามัญที่มีส่วนขยายบางคำ อาจอยู่หลังคำนาม หรือคำสรรพนามที่ตามหลังคำกริยานั้นๆก็ได้ เขาเล่นลูกข่างสนุกมาก ภาคประธานที่เป็นคำสรรพนาม คือคำว่าเขา ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าเล่น คำนาม คือลูกข่าง และส่วนขยายคำกริยา คือสนุกมาก พ่ออ่านหนังสืออย่างตั้งใจ ภาคประธานที่เป็นคำนาม คือคำว่าพ่อ ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าอ่าน คำนาม คือหนังสือ และส่วนขยายคำกริยา คืออย่างตั้งใจ แม่ดูแลฉันด้วยความรัก ภาคประธานที่เป็นคำนาม คือคำว่าแม่ ภาคแสดงที่เป็นคำกริยา คือคำว่าดูแล คำสรรพนาม คือฉัน และส่วนขยายคำกริยา คือด้วยความรัก เอาละค่ะนักเรียน วันนี้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ